จ้าง ให้บ่แขกเบิ่งโอ้ตายลุกขึ้นติลูกเปาเอ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นเปาเอ้ย จ้าง ลุกขึ้นติลูก
ยังยัง
ลุกขึ้นมา
ยังยังไม่ไป
ค้างเขาค้างละค้างนำ
เอ้า เอ้าซื้อมาข้างแขกเฮ็ดมันนี่แขก มันได้หน่อยเนาะคือกันหั่น เอ้า โอ้ยโอ้ย
เอาสมอบ้านละจ้ะ
ยังมืออื่นมือฮื้อพอแหละมาเด้อมาเด้อ
มาแม่
เปาเอ้ย
ไปขี้มา
เปาเฮ็ดหยังเด้อเปาเอ้ย เปาเอ้ย โอ้ลูกข่อย เอ้า เอาไปทำไม ตายตายลูกกูตาย
เอาหัวไล่เอาเปล่า
ตาย
ลาดก่อน
บ่ดำบน บ่ดำบนบ่า
บนหนาบนบ่า
มาลูกมา
ผมเป็นตา
อุ้ย
บนดำ
อุ้ย เฮ็ดจ้านะ ลูกใส่ว่าจ้า ผู้มันมาแล้วผู้ ไปคอยเด้อ
มันมีเรียบตีนเดียวหั่นเด้อ
เออ เออ เอา ฮิ
ยิ้มแน่
ยิ้มแน่
ตบมือซะแน่
ตบมือแปะๆแน่ โอ้ยอันนี้ก็ตบมือแปะๆบ่ลูก อะเจ้ยเจ้ยเออ
อยากนำกุนอายซะ
โอ้ ย บุยบุยบุย
ลงไปเลย
บอกให้แน่ตัวนี้มันมีอันครึ่ง ไปพู้นเลย นี่น้ำแปะๆเลย เออ เออ
เอ้ยบอกอันนี้ไปมันก็จะไปอีน้ำหั่นแหละ
น้ำ
ไปไปไปสิ
มาพี่มาลูกมา มา
โบอินโบอิน
อ่ะป้าเอ้ยป้าเอ้ย ผู้
ออกรถมารถมา อย่ามารถมา เอาเอาเสือ
เอ้า
เอา
แลน
เอาเอาเอา ไป
จะห้ามเลย
ไป
เอ้า อันนี้ก็มีแต่อยากตามหมู่ เอามันสิโค้งไปไส ฮะ ฮะ มาพี่ลูกมาพี่ เป็นยัง
โอ้ยเปา